สวัสดีครับ พบกับช่องมล&นุ้ยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่เชียงคานนะครับ วันนี้เราจะทำการเช็คเอาท์นะครับ แต่ตอนเช้าเราจะต้องไปทานอาหารที่ทางรีสอร์ทเขาจัดให้ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนิดๆนะครับ เพื่อนบ้านยังอยู่อีกหลายหลังครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทานอาหารเช้าที่รีสอร์ทที่ทางรีสอร์ทก็จัดไว้ให้นะครับ ไปกันครับ
แล้วเราจะไปเช็คเอาท์ที่พัก แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวการกินอาหารเช้ากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงโรงแรมริเวอร์ไซด์เชียงคานรีสอร์ทนะครับ เราจะมาคืนห้องแล้วก็รับประทานอาหารเช้านะครับ ที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ เมื่อเช้านี้ตอนตื่นมาประมาณเจ็ดโมงอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศา แต่ตอนนี้แดดออกแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมง แปดโมงสามสิบเก้าตอนนี้เราทำการงานน่ารักมากอืมคนเยอะมากครับนุ้ยแหมสวมถุงมือด้วย
ขออนุญาตนะคะ ได้ เดี๋ยวคูปองอยู่ตรงนี้ขออนุญาต
อืมมาตรการความปลอดภัยนะครับ ของทางร้านนะฮะ เราจะต้องทำการ
ข้างเดียวก็ได้ค่ะลูกค้าข้างที่จับภาชนะตักอาหาร
ขอบคุณครับนะเอา
อาเกียน
สองเลย ขอสอง
นั่งไหนวะเอาเอาปุ่ม
นี่ใส่ถุงมือให้หน่อย
นั่งไหนวะ
นี่ยังใหญ่กว่าที่เราไปเจอที่บิ๊กซีนะ
ไหนล่ะนิ้ว
อ่า ไข่กระทะนะครับ อาหารเช้าเราวันนี้ไข่กระทะ
ขายได้เยอะแต่ไม่มียอดตังค์ อืม
พอยังหนูเอาอะไรอีกไหม พอแล้วใช่ไหม
อ่ะครับเราจะหาที่นั่งกัน จะมีที่นั่งไหมนะ ตรงนี้มุมคาเฟ่นะครับ อืม ครับบรรยากาศตอนเช้าริมฝั่งโขงนะครับ อาหารเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปตักอาหารกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้อาหารเช้ามาเต็มโต๊ะเลยนะครับ อื้อหือ จะทานหมดไหมเนี่ย บรรยากาศยามเช้าดีมากเลยครับ น่ารับประทานทุกอย่างเลยนะครับ นี่มาสองคนนะเนี่ย มีไส้กรอก มีโบโลน่า มีไข่กระทะ มีข้าวเปียก ขนมปัง ข้าวต้ม ไข่ลวก กาแฟร้อนๆนะครับ น้ำส้ม อืม ลูกค้าเยอะมากครับ ด้านในก็เต็มเลยนะครับ อื้อหือ นี่ครับเรา มองไปทางฝั่งลาวนะครับ เพื่อนบ้านเราหรือเปล่า หมดไหมเนี่ยตักมาเยอะขนาดนี้
ไม่ของนุ้ยมีแค่นี้นะที่เหลือของเฮีย
อะ
นี่ของเธอหมดเลย นั่นอีก
อ่าเราปิดคลิปนี้หน่อย
นะเพิ่งเลย